ประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่ยุคใหม่ของระบบราง และปี 2026 ก็นับเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทั่วโลกจับตามอง เพราะนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ไทยจับมือกับอิตาลี ร่วมผลิตรถไฟความเร็วสูงด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยระดับโลก ไม่ใช่การนำเข้าทั้งหมดเหมือนที่ผ่านมา แต่คือการพัฒนาและประกอบจริงภายในไทย นี่คือเหตุการณ์ที่เปรียบเหมือนการเปิดประตูอนาคตแห่งการคมนาคมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นฮับด้านระบบรางความเร็วสูงในอนาคตอันไกล สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักโปรเจกต์นี้แบบลึกสุดหัวใจ ตั้งแต่แนวคิดการร่วมมือเทคโนโลยีความเร็วการออกแบบไปจนถึงความรู้สึกที่ได้ลองขึ้นจริง พร้อมเล่าบรรยากาศทั้งหมดเหมือนคุณกำลังดูคลิปรีวิวแบบจัดเต็มตั้งแต่ต้นจนจบ เริ่มต้นจากการที่รัฐบาลไทยและผู้เชี่ยวชาญด้านระบบรางมองเห็นว่าอุตสาหกรรมขนส่งของไทยต้องก้าวกระโดดอย่างแท้จริง การสร้างรถไฟความเร็วสูงที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศตลอดไปอาจไม่ใช่คำตอบในระยะยาว จึงเกิดความคิดที่จะยกระดับความสามารถของไทยให้สามารถผลิตรถไฟเองได้ในอนาคต การร่วมมือกับอิตาลีซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำระดับโลกด้านการออกแบบรถไฟความเร็วสูง ทำให้เกิดโครงการ ThaiItalianHighSpeedRail 2026 ที่ทุกคนกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ ความร่วมมือนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้จริง แต่วันนี้มันไม่ใช่ฝันอีกต่อไป เพราะสายการผลิตต้นแบบชุดแรกได้เปิดตัวแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของวงการระบบรางไทย เมื่อเดินเข้าไปในโรงประกอบรถไฟที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของไทย คุณจะได้ยินเสียงเครื่องจักรระดับอุตสาหกรรมที่กำลังทำงานอย่างแม่นยำ เสียงโลหะเสียงชิ้นส่วนประกอบเสียงเครื่องมือทั้งหมดถูกร้อยเรียงเป็นจังหวะเหมือนการสร้างงานศิลปะยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังของนวัตกรรม ภายในโรงงานมีทั้งวิศวกรไทยและอิตาลียืนทำงานเคียงข้างกัน เห็นได้ชัดว่าความร่วมมือนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเซ็นเอกสาร แต่มันคือการแลกเปลี่ยนความรู้ที่เกิดขึ้นจริงต่อหน้าเรา ทุกขั้นตอนถูกตรวจสอบอย่างละเอียด ตั้งแต่โครงสร้างตัวถังอุปกรณ์ระบบเบรกระบบควบคุมความเร็วไปจนถึงการทดสอบด้วยซิมูเลชันแบบเรียลไทม์ ความรู้สึกในวินาทีนั้นคือ นี่แหละอนาคตของระบบรางไทยกำลังถูกสร้างขึ้นตรงหน้าเรา ตัวรถถูกดีไซน์ด้วยเอกลักษณ์แบบอิตาเลียนที่เน้นเส้นสายโค้งมนและความโฉบเฉี่ยว แต่ผสานความต้องการของไทยเข้าด้วย เช่นทนสภาพอากาศร้อนชื้นรองรับฝนตกหนักและสามารถใช้งานบนรางไทยที่มีโครงสร้างเฉพาะตัว ตัวถังผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงโดยเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในรถไฟยุโรปอย่างเฟรชารอสซาของอิตาลีทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความทนทาน เมื่อรวมกับระบบขับเคลื่อนความเร็วสูงรุ่นใหม่ล่าสุด ทำให้รถไฟไทยอิตาลีรุ่นนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นระดับเดียวกับรถไฟความเร็วสูงในยุโรปหลายประเทศ การที่ไทยจะมีรถไฟระดับนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่คือการเปลี่ยนโฉมระบบรางของประเทศในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในส่วนขององค์การออกแบบภายในนั้นเมื่อเราได้ก้าวเข้าไปยังตู้โดยสารจริง ความรู้สึกแรกคือความกว้างโปร่งและหรูหราการใช้โทนสีแบบอิตาเลียนที่เน้นความอบอุ่นแต่ทันสมัย ทำให้บรรยากาศดูแพงและเป็นกันเองในเวลาเดียวกัน เบาะโดยสารถูกออกแบบให้รองรับสรีระโดยใช้วัสดุระดับพรีเมียมเหมือนในเครื่องบินชั้น Business Class มีฟังก์ชันปรับเอนเต็มรูปแบบพร้อมช่องชาร์จ USB-C Wireless Charging ไฟอ่านหนังสือเฉพาะบุคคลและหน้าจอข้อมูลการเดินทางแบบทัชสกรีนที่พัฒนาในไทย ส่วนของตั๋วชั้นหนึ่งนั้นยิ่งเหนือกว่า เพราะคุณจะได้สัมผัสกับเบาะแบบปรับนอน 180 องศาพร้อมเคาน์เตอร์เซอร์วิสเครื่องดื่มของว่าง และบริการแบบใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ เช่นชุดอาหารไทยฟิวชั่นที่ทำโดยเชฟจากโรงแรมดัง ระหว่างที่รถไฟเคลื่อนตัวผ่านรางทดสอบในช่วงความเร็วต่ำ คุณแทบจะไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเลย ระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนรุ่นใหม่ที่อิตาลีพัฒนามาให้ประเทศไทยโดยเฉพาะ ทำให้การเดินทางราบรื่นแม้ในช่วงความเร็วสูง และเมื่อรถไฟเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียงไม่กี่นาที เทียบได้กับรถยนต์สปอร์ตระดับซูเปอร์คาร์ที่ออกตัวแบบทรงพลัง แต่ที่สำคัญคือความเงียบทุกอย่างนิ่งจนคุณแทบลืมไปว่านี่คือรถไฟ ไม่ใช่เครื่องบินเจ็ตชั้นธุรกิจ ความรู้สึกเดียวที่สัมผัสได้คือความนุ่ม ความเงียบและความลื่นไหล มันคือสิ่งที่คนไทยกำลังรอคอยมานานเกินทศวรรษ สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือการที่ไทยได้เริ่มผลิตส่วนประกอบหลักภายในประเทศ เช่นระบบฝาครอบตัวรถระบบไฟฟ้าบางส่วนระบบอิเล็กทรอนิกส์และการประกอบขั้นสุดท้ายแปลว่าคนไทยกำลังได้รับทักษะใหม่ที่จะใช้ต่อยอดในอนาคต ไม่ใช่แค่การประกอบแต่รวมถึงการวิเคราะห์การซ่อมบำรุงและการออกแบบในรุ่นต่อต่อไปนี่คือการสร้างบุคลากรไทยหน้าที่ที่สำคัญที่สุด เพราะเมื่อไทยทำได้เองมากขึ้นต้นทุนการผลิตจะลดลงโอกาสในการส่งออกอาจเกิดขึ้นจริง และอุตสาหกรรมระบบรางไทยจะเติบโตเหมือนอุตสาหกรรมยานยนต์ในอดีต เมื่อรถไฟต้นแบบวิ่งที่ความเร็วสูงสุดในช่วงทดสอบ 330 กิโลเมตร ชั่วโมง ความรู้สึกคือ นี่มันคืออนาคตประเทศไทยจริงๆ หรือ ทุกคนในขบวนต่างเปิดกล้องถ่ายกันตลอดเวลา เพราะนี่คือประวัติศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา วิวข้างทางที่ไหลผ่านอย่างรวดเร็วทำให้คุณรับรู้ได้ถึงความเร็วที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในไทย แต่ความมั่นคงในการทรงตัวของรถกลับทำให้คุณลืมว่ากำลังวิ่งเร็วขนาดนี้ นี่คือความมั่นคงที่ได้จากเทคโนโลยีของอิตาลีที่ผ่านมาตรฐานยุโรประดับสูงสุด ไม่เพียงเท่านั้นระบบความปลอดภัยทั้งชุดยังเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในยุโรป เช่นระบบควบคุมรางอัจฉริยะระบบเบรกแม่เหล็กรุ่นใหม่ระบบตรวจจับอุณหภูมิความร้อนของล้อ ระบบ AI ประเมินความเสี่ยงและระบบสื่อสารแบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียม ทำให้ทุกการเดินทางปลอดภัยตั้งแต่ต้นจนจบ แม้ด้วยความเร็วระดับ 300 บวกกิโลเมตร ชั่วโมง ก็ยังมั่นใจได้ระบบทุกชิ้นได้รับการทดสอบจากห้องแลบมาตรฐานยุโรปและวิศวกรไทยร่วมตรวจสอบเต็มขั้นตอน การร่วมมือไทยอิตาลีครั้งนี้ไม่ได้ให้เพียงรถไฟ แต่ยังรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ ไทยจะสามารถผลิตรถไฟความเร็วสูงรุ่นต่อไปได้เองมากขึ้น พร้อมตั้งเป้าผลิตได้ถึง 60-80% ภายในปี 2030 และนั่นหมายถึงการสร้างงานใหม่หลายพันตำแหน่งในอุตสาหกรรมที่มีรายได้สูง นอกจากนี้ไทยยังมีโอกาสพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางให้ครบเครื่อง ตั้งแต่ผลิตชิ้นส่วนซ่อมบำรุงออกแบบไปจนถึงส่งออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องการรถไฟความเร็วสูงในอนาคต เช่นลาว